สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาเก็บละมุดนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะละมุดลูกโตๆ แดดมันจ้ามองไม่ค่อยเห็น เพื่อนจะมองเห็นไหมคะ ว่าป้านีจะเก็บละมุดได้ ไม่มีที่ตั้งกล้องค่ะ ไม่มีที่ตั้งกล้องให้เพื่อนๆดูว่าป้านีเก็บละมุดยังไง โตๆค่ะ ลูกโตๆค่ะ ละมุดลูกสวยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ล้างเสร็จแล้ว ละมุดจากต้นในสวนจ้า มันหวานมาก หวานมากๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแกะลูกสุกให้ดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ลูกสุก เนี่ยลูกสุกสุก ลูกสุกแล้ว อร่อย อร่อยมากค่ะ เนี่ยลูกที่สุกแล้ว สุกบนต้น อืม หวาน หวานมากค่ะ อร่อย เอาเม็ดออก หวานมาก หวานมาก หวานมากค่ะ อือหือ หวานมาก สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจค่ะ โอ้ยทุลักทุเล เพื่อนๆทายสิคะว่าป้านีจะเอาไปไหนคะ เพราะว่าญาติพี่น้องก็ให้มาเก็บไปทานแล้ว ลูกหลานก็มาเก็บไปทานหมดแล้ว เหลือแต่ลูกสูงๆที่เก็บยากเขาเก็บไม่ได้ ป้านีก็เลยสอยเองจ้า ยังไม่หมดยังมีอีกเยอะค่ะ เพื่อนๆลองทายสิว่าป้านีจะเอาไปไหน ละมุดตะกร้านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดีจงมีแต่ความสุขจงมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆท่านทุกๆประการด้วยนะคะ รักๆนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า